สวัสดีค่ะ ทำเองที่บ้านก็ได้ นี่นักเก็ตซื้อมานะคะสำเร็จ เฟรนช์ฟรายทอดเอง ใส่หม้อ แบบนี้ทอดน้ำมัน ไม่เปลือง เพราะว่า ถ้าใส่กระทะกระทะใหญ่จะเปลืองน้ำมันนะคะ ถ้าต้องไปกินที่ร้านค่ะ เราอยากกินเราก็ซื้อมาแล้วเราก็มาทอด แล้วซอสมะเขือเทศเราก็มีอยู่แล้วนะคะ อาหารฝรั่งทำง่ายทำไม่ยากนะคะ เพราะว่าเขามีสำเร็จเราก็ซื้อที่สำเร็จมา ถ้าเราอยากจะเอาผงอะไรโรยก็มีนะคะ ผงที่เราซื้อมาก็จะมีหลากหลายเดี๋ยวจะให้ดู ผง อันนี้ก็จะเป็น พาปริก้านี่พาปริก้าโรยเนาะ ก็อร่อย อันที่เขาโรยกันตามร้านนี่ก็จะเป็นตัวนี้ จะเป็น กินล่า เกรดแด้เนี่ยนะคะโรยอร่อยเหมือนกัน ไม่ยุ่งยากค่ะอาหารพวกอาหารฝรั่งไม่ยุ่งยากเลย ทำง่ายทำที่บ้าน พอเราเขาสุกเขาก็จะลอยขึ้นมา เราจะให้เขาเหลืองเราก็กลับแถบ ให้เขาเหลืองสองด้านจะได้สวยๆ เพราะว่าเขามีเสร็จสรรพให้แล้วเดี๋ยวนี้ซื้อได้สบาย ที่เมืองไทยก็มีนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะที่ต่างประเทศ เมืองไทยตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งหลายก็จะมีสำเร็จรูปนะคะ ไม่ต้องไปคลุกแป้งหรือไป แล่ไก่หรืออะไรให้ยุ่งยากเลยค่ะ เราซื้อที่สำเร็จแล้วเรามาทอดเอง แค่นี้เราก็จะได้นักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายนะคะ แล้วถ้าเราจะกินแบบเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ เราก็ไปซื้อนี่มาค่ะ ขนมปัง ขนมปังแบบนี้ เราก็มาทำแบบที่เขาทำเนี่ย ขนมปังก็มีสำเร็จ ง่ายมากค่ะทีนี้ทันสมัย ค่ะไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนจะกินอะไรทีโอ้ยยุ่งยาก ต้องมานั่งปั้นนั่งทำนะคะ เราเอาแบบง่ายๆสะดวกสบายนะคะ การซื้อมาทอดกินที่บ้านก็จะได้เยอะหน่อย ถ้าเรากินที่ร้านเขาก็จะขาย อะไรอะ ขายยี่ห้อเนาะเขาจะขายแบบเหมือน ยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นอย่างร้านนั้นร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะขายแข่งกันมันก็จะแพง ไม่กี่ชิ้นเองเซตหนึ่งไม่กี่ชิ้น สู้เราซื้อเป็นถุงมาแล้วเราก็มาทำเองแล้วก็ใส่กระชอนให้เขาสึกน้ำมัน น้ำมันเราสามารถทอดได้2ครั้งนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเย็นแล้วก็จะกรองเอาที่แบบ ฝุ่นแป้งที่นอนอยู่ข้างล่างเนี่ย เราจะทอดได้อีก1ครั้ง ครั้งที่3ก็ไม่ทอดแล้วนะคะ2ครั้งพอนะคะ แล้วก็จะวางให้เขา น้ำมันตกไปหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วแค่นี้ ง่ายๆค่ะ ทำที่บ้าน นะคะ เดี๋ยวเจ้าลูกชายก็ จะได้กิน อันนี้เขาเย็นแล้วก็ย้าย กระดาษซับความมันทิชชู่อย่างนี้ใช้ได้นะคะ ไม่อันตราย เพราะว่าเป็น ทิชชู่สีขาว น้ำมันได้ที่แล้วก็ เทแอบเรียบร้อย เสร็จสรรพ ก็จะได้นักเก็ต and เฟรนช์ฟรายนะคะ น่าทานไหมจ๊ะ ของคุณลูก เรียบร้อย รอ ออกมาแล้ว จะไปโชว์แบร์ ตักแบร์มา2ชั่วโมง ได้แบร์มา1ถัง โอ้ยแก่เท่าแล้วเมื่อยนี่ ได้แบร์มา1ถังเต็มๆ ถังนี้ก็ ถ้าเต็มถังพอดีก็10ลิตร เมื่อวานก็ได้เห็ดมา2โลกว่า ยังไม่ได้ไปขายเลย จะยังคิดอยู่ว่าจะเอาไปขายแบบนี้หรือว่าจะร่อน จะแบบทำความสะอาดมันอะ เอาแต่ลูกมันอย่างเดียวอย่างเงี้ย จะเก็บเอาไว้กินดี เพราะว่าขายราคาถูกมากเลย แล้วต้องขับรถไปขายอีก ไกลอยู่ ไม่อยากไป เก็บไว้กินก็ดีนะ เพราะว่าลูกใหญ่มากเลยเนี่ย ขายได้กิโลหนึ่งแค่15โคนเอง นี่ก็ประมาณได้เท่าไหร่10ทางนี้ไม่ถึง10โลแล้ว5โลมั้ง ได้น้อย ยอ ลิตกัน ถามว่าแม่จะเอาไหม แม่จะเอาหน่อยนึง สวย เพราะว่าเราค่อยๆตักไม่ค่อยเละเท่าไหร่ ลิตกัน พูดมันก็ไม่ได้ยิน แดดดีดูดิ แดด3 โมง แดดดีมากเลย แดดร้อนนะคะเนี่ย โอเคค่ะ แค่นี้นะจ๊ะ เล็กๆน้อยๆ บ้านของแม่นะก็รกขนาดดูเลยนะ ยังไม่รู้จะไปเก็บไว้ไหน สมบัติเยอะ ได้ฝน ฝนตกนี่ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้เลย ผักที่ปลูกไว้ สวยไหม ปลูกทั้งดอกไม้ ปลูกทั้งผักกิน ดอกไม้ได้ปุ๋ยงามงาม โอเคค่ะ ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้ากดไลค์กดแชร์ดูกันเยอะๆ มีโฆษณา ก็จะได้ค่าส่วนต่างส่วนแบ่ง เราก็จะได้ไปทำบุญด้วยกันนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ